นี่แหละทำ
กูไม่เอาของมึงกูไม่เอา ผลิตภัณฑ์อุบาท
เจ๊ผลิตภัณฑ์อย่างดีเลยจ้าเช็คก่อนไหม
อย่ามาหา
เช็คก่อนไหม เจ๊อย่าวีน
มาเดี๋ยวกูเช็คให้
เจ๊อย่าวีนเจ๊
มึงเอาไหม
แล้วเช็คแล้วเช็คอะไรเจ๊
เออเดี๋ยวกูจะเช็คกับเท้าให้
เออจะเช็คกับส้นตีนหนู เอฟ ซี เออ
มึงอะต้องโดนดีสักครั้งหนึ่ง
เออ
เอาให้ระบมไปสักทีมึงจะได้หลาบจำ
เอาเอาให้หีระบบไม่เจ๊อย่าวิน แล้วเจ๊เจ๊อย่าวิน
เถียงกับกูทีนี้โดน ไม่เชื่อก็ลองดู
เออ
ลองดู
เจ๊อย่าวินดูเจ้า เจ้าสีทาเล็บฟาดเลยแต่ เอฟ ซี ดู
ออกออกไปสิกูจะนอน
เออนอนก่อนสักตื่นนะ พอฉันก็จะนอนฉันนอนตีเท่าไหร่แล้วเมื่อคืน
เอา ไม่เอาเก้าอี้ออกไปอีก
รู้แล้วใจเย็ดเย็ด ก็ชอบวีนเลยไม่รู้อยู่
อ่ะ กูเอาเก้าอี้ออก ยังมานั่งเพิ่มอีก
รู้แล้ว เก็บของก่อน อาบน้ำอาบท่าเออ เอฟ ซี ไปไหนหมดวะ
ไม่ต้องมาถ่ายกู
เจ๊อย่าวีน
ยังไม่หยุด
และพักวีนเนาะ
เดี๋ยวได้แตก
นี่ฉันทายฉันเจนี่ฉันเล็กกับเอฟซีนี่เราใส่ลาว
ไปถ่ายที่อื่น
ชอบวีนอะไรไม่รู้อยู่
ไม่บ้าแต่มึงพอไม่ต้องเอากูเข้าไปยุ่ง
เออ เอาสิ เอฟ ซีนะพี่หญิงลีวีแล้วค่ะวันนี้
เฮ้ย ยังอีก มึงนี่ต้องแรงแบบมือถึงเลย
เจ๊อย่าวีน
เอาไม่ต้องเอิน กูจะนอน
จะ
ไม่ต้องมาถ่ายกูตอนกูนอน ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวกูฟาดหัวมึงแน่
โอเคนะคะ เอฟ ซีนะพี่หญิงลีวีนะคะตอนนี้
เออ กูไม่มีอารมณ์ปวดเท้า
นางฟ้าจำแรงสวัสดีค่ะเชิญนางฟ้าจำแรงนะ
ปวดเท้าก็มั่งอะไรก็มั่งเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะเออฉันเข้าใจแหละ เชิญนางฟ้า น้องกีกี้นะคะ เมาส์มอยกับพี่หญิงลีนะ
ไม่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 ค่อยคุย กูจะนอนปวดเท้า ปวดเขี้ยวหนองต่างหาก
ต้องซื้อนั้นแหละเจเบตาดีน ใส่บ้างอะไรบ้างเข้าใจไหม โอเคนะ เอฟ ซี นะไปก่อนนะเพราะว่าผิงลีไม่ค่อยสบายนะวันนี้นะ เป็นโรคลมชักนะฮะ ชักเงินให้ผู้ชายตลอด <laughs> เจ๊อยากวิน
อ้อยซักนี้ไม่ไม่โหลเรื่อง